ตรคุ้ม ราคาก็ถูกสุด ออปชั่นก็ครบครัน เครื่องเสียง Bose รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ ลูกๆ จะขึ้นที่นั่งแถว3กดตรงนี้มันพับให้เอง จอ 11 นิ้ว นี่ ถือรีโมทไว้แล้ว มีหมดนะครับ Netflix มีดู YouTube ขุมพลังเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร เป็นแบบ twin turbo ดีอย่างไรปื๊ดมาก boost เทอร์โบมาตั้งแต่รอบต่ำหากจะพูดถึงรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง PPV ตัวท็อปที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Nissan Terra Sport เนี่ยคือรถ PPV ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในเวลานี้นะครับ แต่ทำไมยอดขายกลับรั้งท้ายไม่ปังอย่างที่คิด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในมุมมองส่วนตัวว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Nissan Terra Sport คันนี้ครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ ผมมีโอกาสได้ไปทำการทดลองขับเจ้า Nissan Terra Sport คันนี้ เส้นทางกรุงเทพ เขาค้อ แล้วก็มีไปลุยออฟโรดที่ทุ่งแสลงหลวงมาด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเฮ้ยในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ไม่ได้ขี้เหร่นะ ขับดีมากๆนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์มาตรฐานฟีเจอร์ เทคโนโลยีทั้งในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัย ก็ต้องบอกว่า Nissan Terra Sport เนี่ยไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับ มีให้มากกว่าเจ้าตลาด PPV ที่มีขายอยู่ในปัจจุบันด้วยซ้ำ และถ้านำมาเทียบราคาสเปคต่อสเปค รุ่นต่อรุ่น ก็ต้องบอกว่า Nissan Terra Sport เนี่ยราคาจำหน่ายถูกที่สุดในบรรดา PPV ตัวท็อป โดย Nissan Terra Sport นะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,555,000 บาทเท่านั้น ในขณะที่คู่แข่งตัวท็อปด้วยกันนะ ราคากระโดดเกิน 1,600,000 บาททุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตลาดนะครับ 1,900,000 บาท เกือบเกือบ 2 ล้านเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังมียอดขายที่ดีกว่า Nissan Terra เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้กลับไปดูนะ ยอดขายรถ PPV ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าเจ้า Nissan Terra Sport เนี่ยขายไปได้เพียง 76 คันเท่านั้น ไม่ถึง 100 คันนะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับ ทั้งที่มันโคตรคุ้มนะครับ ราคาก็ถูกสุด ออปชั่นที่ให้มาก็ครบครันจัดเต็มเรียกได้ว่าไม่มีอะไรขาดไปเลยนะครับ แต่ทำไมมันขายไม่ดีอะมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อันดับแรกเลยนะครับ ข้อ 1 ก็คือ Nissan Terra เนี่ยมาช้าไป ถ้าย้อนกลับไปตอน Nissan Terra นะครับ เปิดตัวครั้งแรกก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาขายรถ PPV กันไปเนี่ยคนละ gen และซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยนิสสันก็มัวแต่ไปดันยอดขายกับ Nissan X-Trail ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ ที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเขาติดใจในความแข็งแกร่งแบบรถ PPV ใช่ไหม PPV มันเป็นพื้นฐานที่ทำมาจากรถกระบะนะครับแล้วก็ body ที่นั่งได้ 7 ที่นั่ง แต่ว่าตอนนั้นนิสสันมีแค่ Nissan X-Trail ซึ่งกว่าเทอร่าจะมาเพื่อนๆเขาก็กวาดยอดขายกันไปหมดแล้ว และที่สำคัญเลยปัจจัยที่ทำให้ Nissan Terra Sport เนี่ยขายไม่ดีก็คือไม่มีฐานแฟนคลับนะครับมันก็ต่อเนื่องมาจากข้อ 1 เปิดตัวช้านะครับคู่แข่งเขาเปิดออกมาก่อนเขาก็มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น ซื้อมาตั้งแต่ gen 1 ใช้ดีหรือไม่ดีไม่รู้ gen ต่อไปเปิดตัวมาพัฒนาขึ้น เขาก็พร้อมที่จะเสียตังค์ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน gen เพราะว่าคนที่ใช้ PPV 7 ที่นั่งไปแล้ว ก็คงไม่กลับมาใช้รถแบบ city car อยู่แล้ว ก็มีแต่จะขยับระดับให้มันใหญ่ขึ้นโตขึ้น หรืออัปเกรดที่เป็นรุ่น Minor Change เป็นรุ่น gen ใหม่ต่อๆไปนะครับ นี่คือปัจจัยที่ทำให้ Nissan Terra Sport แม้ว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน ก็ขายไม่ดี ซึ่งนั่นก็เป็นแค่เหตุผล 2 ข้อนะที่ผมวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับพี่ๆนักข่าวท่านอื่นที่ได้ไปขับมาด้วยกันนะครับก็เห็นตรงกันนะว่า 2 ข้อนี้เนี่ยเป็นจุดหลักเลยที่ทำให้ Nissan Terra Sport เนี่ย ยอดขายไม่ค่อยดีนะครับแต่เรามาดูดีกว่าว่า Nissan Terra Sport เนี่ยมันให้อะไรมาบ้างที่ผมบอกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยมันคุ้มอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์โอเคละตรงนี้หลายคนก็ติหลายคนไม่ได้ชอบนะครับแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยสวยงามดูดีนะครับแต่อุปกรณ์มาตรฐานฟีเจอร์ที่ใส่มาให้ผมบอกเลยว่ามันเกินคลาสนะคือตั้งแต่เปิดตัว Minor Change ออกมาเนี่ยคือของที่ให้อุปกรณ์มาตรฐานที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่ามันครบจริงๆจัดเต็มจริงๆนะครับอย่างระบบไฟหน้าเนี่ยตัวนี้เป็น Quad Eye LED นะหลายๆคนไม่รู้นะ Quad Eye ก็คือมี4ดวงตาเนี่ยมี4ไฟนะครับแล้วก็เป็น Full LED เลยเนี่ย Daytime Running Light ตัวไฟเป็นโคมโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้และส่องสว่างสว่างกว่าเดิมเนี่ย 34% คือถ้าขับตอนคืนนะครับขับเดินทางไกลออกต่างจังหวัดคุณจะรู้เลยว่าไฟหน้าของเจ้า Nissan Terra เนี่ยโคตรสว่างนะครับแต่ว่ามีจุดเดียวไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเล็กน้อยมากนะครับแทบแบบไม่มีผลเลยในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยไฟตัดหมอกเขาก็ให้มาเป็นแบบ LED ด้วยนะ เนี่ยคือไฟหน้า Quad Eye ไฟตัดหมอก LED นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ นะครับ กล้องรอบคันมีให้ เรดาร์ด้านหน้านี่เป็นระบบช่วยเหลือนะครับ 360 Safety Shield ของเขาเรดาร์อยู่ตรงนี้นะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย เขาก็มีให้นะครับ ฟีเจอร์เขาให้มาครบหมดนะครับ มิติตัวถังก็ใหญ่โตไม่ได้เล็กกว่าคู่แข่งในตลาดเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยมีกล้องด้านข้างมาให้ มี blind spot มาให้ แล้วก็อีกหนึ่งจุด อันนี้หลายคนไม่รู้ แล้วก็หลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบเบรกที่เป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ซึ่งดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเนี่ยจานน่ะขนาดจานของ Nissan Terra Sport เนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่กว่าของคู่แข่งในตลาดทั้งหมดเลยนะนิสสันเขาใส่จานเบรกใส่ปั๊มเบรกที่มีขนาดใหญ่มาให้จากโรงงานเลย อันเนี้ยเป็นจุดที่หลายๆ คนไม่รู้ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ มีในเรื่องของ kick sensor มาให้ด้วย เอาเตะไป เป็นไง มี kick sensor มาให้นะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วเบาะแถว 3 เนี่ย ปรับพับลงไปเรียบด้วยปรับ 50-50 และไม่ได้เป็นการพับแบบแขวนด้วยนะ <laughs> เจ้าตลาดใช่ไหมมาแล้วยกแล้วแปะแขวนเกี่ยวนะครับ แล้วก็การจัดสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างยุ่งยาก Nissan Terra ก็ดึงพับลงไปได้เลย และช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบ multi-link เป็น five link เนี่ยโยงกันเนี่ย ผมได้ไปขับมาแล้ว กรุงเทพเขาค้อลุยทุ่งแสลงหลวง ผมบอกเลยว่าช่วงล่างของ Nissan Terra เนี่ยดีแบบเบอร์ต้นๆถ้าเจ้าตลาดไม่ใช่รุ่น GR Sport อ่ะเป็นรุ่นที่แบบรองลงมา ผมบอกเลยว่า Nissan Terra ช่วงล่างดีกว่า ขับดีมั่นใจได้เข้าโค้งเนียนเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในภายนอกว่าว้าวแล้วนะ ภายในเนี่ยให้มามากกว่าใครเพื่อนเลยไปดูครับให้อะไรมาบ้างที่บอกว่ามากกว่า ส่วนภายในของ Nissan Terra Sport ก็ต้องบอกว่าโหครบครันจัดเต็มมีฟีเจอร์ที่ คู่แข่งไม่มีนะครับ หลายรายการเหมือนกันนะ อย่างเช่นไอตัวนี้เลยจุดขายเขาเลยก็คือตัวพับเบาะที่นั่งแถว 2 ที่เป็นแบบปุ่ม ให้ควบคุมอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งคู่แข่งไม่มีนะ การจะพับเบาะเนี่ยต้องเดินไปปรับ ต้องเดินไปโยกไปดึงลงมาเองนะครับ แต่ Nissan Terra เขามีปุ่มตรงนี้ให้นะ คุณก็กดไปปุ๊บเบาะแถว 2 มันก็จะพับ ตลบของมันเองเป็น one touch นะครับ แบบนี้เลยคือมันแบบโหสะดวกสบายมากๆแม่จะขึ้นโดยสารตอนหลังหรือลูกๆจะขึ้นที่นั่งแถว3นะครับ กดตรงนี้ให้เลยนะครับ เป็น one touch กดปุ่มเดียว ไม่ต้องไปยุ่งกับเบาะที่นั่งแถว 2 เลย มันพับให้เอง เนี่ยคือความอัจฉริยะนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่คู่แข่งก็ไม่ได้มีให้ นะครับ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาก็ต้องบอกว่าโหไม่น้อยหน้านะครับ อย่างจอ Infotainment ตัวนี้ก็ขนาด 9 นิ้ว เจ้าตลาดเปิด Minor Change ออกมานะครับ รุ่นรองท็อปของเขาเนี่ยเขาเพิ่งปรับมาเป็นขนาด 9 นิ้วเองนะ แต่ Nissan Terra เนี่ยมันเป็น 9 นิ้วมาตั้งนานแล้ว แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Apple CarPlay เนี่ยเป็นแบบไร้สายด้วย เชื่อมต่อไม่ต้องเอาสายมาเสียบได้ด้วย คือมันให้มาครบอยู่แล้วนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็มีจอนะครับ เป็นจอ TFT ตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ผสมผสานมาตรวัดที่เป็นอนาล็อกเอาไว้ก็นะ รถมันเป็นรถแบบ PPV มันก็ต้องมีความแบบ tough มีความแข็งแกร่ง จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดมันก็หน่อมแนมไปหน่อยใช่ไหมพวงมาลัยนี่เขาก็ให้มาแบบ ท้ายตัด D shape ทรงสปอร์ต3ก้าน อันนี้มันเป็น character เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนิสสันอยู่แล้วนะครับ ตัวอเมร่าก็เป็นพวงมาลัยในสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีปุ่ม multifunction ใช้งานได้ครบครัน มี Cruise Control มาให้ ผมว่ามันติดเรื่องเดียวแหละนะครับ มันไม่มี Adaptive Cruise Control แต่ถามผมนะ มันไม่ใช่สาระสำคัญขนาดนั้นนะครับ Cruise Control มันก็ใช้งานได้นะครับ มันไม่ต้อง Adaptive หรอกนะครับ คุณควบคุมทุกอย่างเนี่ย ชีวิตของคุณชีวิตครอบครัวของคุณอยู่บนรถคุณอย่าไปไว้ใจรถมากนะครับ อย่าไปไว้ใจเทคโนโลยี อย่าไปไว้ใจระบบมาก เบรกด้วยตัวเอง หรือว่าควบคุมบังคับด้วยตัวเองดีกว่า ระบบมันแค่ช่วยเหลือก็ให้มันแค่ช่วยเหลือไปนะครับ ไม่ต้องให้มันแบบขับเองอัตโนมัติ เบรกเองอะไรเองทุกอย่างหรอกนะครับ ความปลอดภัยให้มันอยู่ที่ตัวเราดีกว่านะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วครับ ชุดเครื่องเสียงลำโพง ก็เป็นของ Bose นะครับ 8 ตำแหน่งนะ รถ PPV เครื่องเสียง Bose กระหึ่มเร้าใจ ซึ่งคู่แข่งเนี่ย บางแบรนด์เป็นลำโพง OEM ธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำนะ ขนาดตัวท็อปนะครับ เบาะนั่งฝั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า นี่ปรับไฟฟ้านะครับ มีดันหลังให้ด้วย นี่ดันหลังก็เป็นดันหลังไฟฟ้าแบบนี้เห็นไหมมีให้ครบ โอเค แต่เบาะตอนหน้าเป็นปรับ manual ไม่เป็นไร เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนี่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีให้มี Hill Descent นี่นะลงทางลาดชันกดได้นะครับ มี diff lock ด้านหลัง diff lock เพลาหลังมีให้เวลาไปลุยออฟโรดนะครับ เพราะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยมันเป็นรุ่นท็อปสุด เป็นระบบที่ปรับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อได้ด้วยนะครับ นี่ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ปรับได้เป็น 4 High เป็น 4 Low นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการปรับแบบ Shift on the fly ก็ขับอยู่จาก 2 ล้อฝนตกถนนลื่น เฮ้ย โอ้โห เจอดินหนังหมู ปรับมาเป็น 4 ล้อ 4 High ก็บิดเอาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเข้า 4 Low ก็เข้า N อันนี้มันเป็นทุกรุ่นแล้วเข้า N กดลงไปบิดมาเป็น 4 Low เอาไปลุยออฟโรดแบบหนักๆ ก็ทำได้ แต่มันปรับใช้งานได้ง่ายมากๆ ไปลุยมาแล้วที่ทุ่งแสลงหลวงก็ขับอยู่บิดเลยนะครับ ปรับเลย อยากจะดิ้นดิ้นอยากจะดูอาการปรับมาเป็น 2 ล้อโหมันก็ดิ้นดีจริงๆนะครับ แต่ถ้าปรับมาเป็น 4 ล้อปุ๊บโอ้โหไปเนียนเลย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต การตกแต่งภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็สอดรับกับชุดแต่งภายนอก ซึ่งรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะมีของตกแต่งทั้งหมดเนี่ย 22 รายการนะครับก็เป็นชิ้นส่วนสีดำที่ใส่เข้ามาให้มันดูสปอร์ตนั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้คุณสามารถกลับไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเราเคยไป preview มาแล้วตอนที่ Nissan Terra Sport เปิดตัวออกมานะครับอันนี้มา recap ให้ดูว่าเฮ้ยจุดไหนบ้างที่มันมีคู่แข่งไม่มีแล้วมันคุ้มอย่างไรที่ผมได้แจ้งไปอันนี้แค่ ห้องโดยสารตอนหน้าเท่านั้นแถวที่2แถวที่3ก็มีทีเด็ดไปดูครับ อ่ะภายในตอนหลังแถว2และแถว3เมื่อกี้พับเบาะไว้อยู่แล้วไหนๆพับแล้วขึ้นไปแถว3เลยแล้วกัน ปึ๊บ แถว3ท่าทางการนั่งเป็นแบบนี้นะครับเบาะลงมาเดี๋ยวไม่เห็นว่านั่งแล้วเป็นอย่างไร อ้าวขึ้นล็อกมัน ดึงขึ้นมา ปึ๊บโอเคนะครับนี่การนั่งท่าทางจะเป็นอย่างนี้ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะครับโอเคแหละพื้นที่หัวเข่าเนี่ยก็ชิดนิดนึงนะครับก็เกือบติดนะครับแต่ตรงเนี้ยแถว3มันเหมาะกับลูกๆเหมาะกับเด็กๆอยู่แล้วนะหรือว่าคนที่ตัวเล็กๆมานั่งอยู่แล้วแต่ถามว่าอย่างผมเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย168เซนติเมตรน้ำหนักแบบ70โลก็อ้วนนะครับก็นั่งได้นะครับแล้วก็เบาะที่นั่งของแถว2และแถว3ใน Nissan Terra เนี่ยจะเป็นเบาะที่นั่งแบบ Theater Styling Seat นะครับก็เป็นเบาะ Theater Seat นั่นแหละพูดให้เข้าใจง่ายคือแถว2ก็จะสูงกว่าแถว1และแถว3ก็จะสูงกว่าแถว2นะครับก็คือจะเป็นขั้นบันไดขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้คนที่นั่งตอนหลังสุดเนี่ยมองเห็นด้านหน้าด้วยนะครับมันก็จะ ลดอาการเวียนหัวลดความอึดอัดลงไปได้นะครับเพราะว่ามันเห็นทั้งหมดเลยนะมันจะไม่โดนแถว2บังทัศนวิสัยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยก็มี ของแถว3ส่วนตัวมาให้นะมีช่องแอร์ด้านบนเพดานนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับแล้วก็มีตัวเสียบ Mi Stick นี่ตัวเสียบ Mi Stick HDMI เป็นสาย HDMI เสียบไว้มีจุดชาร์จเสียบไว้ทำไมเสียบไว้เพราะว่าสามารถดูหนัง ที่ทีวีเพดานด้านบนตรงกลางแถว2นี้ได้ด้วย ลูกๆขึ้นรถมาปั๊บแม่อยากดูการ์ตูนติด Netflix นู่นนั่นดู YouTube อะไรก็แล้วแต่หรือจะดูรีวิวจากช่อง Auto Station บนรถ Nissan Terra ก็ทำได้นะมันดูได้หมดเลยเข้า YouTube ได้เล่น Netflix ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็คือความเพลิดเพลินนะครับในการเดินทางที่มากกว่าคู่แข่งคู่แข่งไม่มีคู่แข่งไปให้ซันรูฟไปให้ panoramic sunroof นะครับ ให้มาใช้เปล่าไม่รู้แต่ทีวีผมว่า ดีกว่านะคือลูกๆขึ้นมาก็ดูหนังฟังเพลงกันไปเพลินๆเลยอ่ะเดี๋ยวย้ายไปนั่งแถว2ให้ดูนะครับแถว3ประมาณนี้นะเข่าก็จะ ชันๆหน่อยองศาการนั่งก็จะประมาณนี้ แต่ตัวเบาะเนี่ยมันปรับเอนได้นะ ปรับเอนปรับตั้งได้เนี่ยปรับตั้งแบบนี้ก็ได้อยากนั่งตั้งๆ <laughs> อยากดูทางบางคนอาจจะเป็นตัวเล็กๆไงเป็นเด็กเล็กๆเขาก็จะนั่งตั้งๆดูทางไปด้วยนะครับแต่ถ้าอยากพิงแบบสบายๆก็เอนได้ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็เอนมานะปรับเอนได้โอเคนะแล้วเบาะแถว3เนี่ยปรับพับลงไปเนี่ยเรียบด้วยนะก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระตอนท้ายได้ดีด้วยนะภายในแถวที่2นะครับบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับ legroom เหลือเฟือโอ้โหองศาการนั่งปรับเอนได้นะครับปรับชันก็ได้นั่งได้สบายสุดๆนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งแถว2เนี่ยสามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้ด้วยนะเอาเลื่อนได้นี่เห็นไหมนี่เลื่อนออกมาแล้วนะครับเผื่อข้างหลังขายาวเดี๋ยวติดกันนะครับก็เลื่อนได้นะครับทั้งนั้นที่เบาะเนี่ยเป็นแบบ one touch นะครับกดแล้วมันตลบพับขึ้นมาเองแต่เบาะเนี่ยก็สามารถเลื่อนได้นี่เลื่อนได้แบบนี้สามารถปรับพับเอนได้เอาอยากนั่งตั้งๆนั่งแบบนี้ตั้งๆอยากจะปรับเอนนอนหน่อย นี่เอนได้ขนาดนี้เลยนี่เป็นไงเป็นไงสบายไหม ลูกเล่นเขาเยอะลูกเล่นเขาเยอะเอาพนักวางแขนมีให้นี่มีตำแหน่งล็อกอย่างดีไม่วางแปะเบาะนะครับมีแก้วน้ำนี่ตำแหน่งการนั่งอ่ะนั่งแบบนี้ สบายพอไหมนะครับถ้ามันยังสบายไม่พอนี่ถือรีโมทไว้แล้วนะครับ จอ 11 นิ้วนะครับดู Netflix นี่ Netflix มีดู YouTube มีหมดนะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับนี่เสียบนี่มีนี่ เหมือนคุณแบบ ยกทีวีจากที่บ้านมาดูต่อเลยบางทีติด Netflix ไงโอ้โหดูไม่อยากไปแม่หนูไม่อยากไปลูกๆไง ไม่อยากไปขึ้นรถมาดูต่อบนรถได้เลยลูกเฮ้ยเป็นไง แจ๋วนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ด้านบนนี่มีแอร์ให้ ตรงนี้นะครับปุ่มแอร์เนี่ยถ้าหลายคนไม่รู้นะขึ้นมาเฮ้ยทำไมแอร์มันไม่ออกวะแอร์พังหรือเปล่าวะมันต้องกดปุ่มนะครับ rear cooler on ก่อนนะด้านหน้ามันจะให้คนขับเนี่ยเขาเปิดให้หน่อยแอร์มันถึงจะออกนะครับแล้วก็แอร์ด้านบนมีแล้วนะครับด้านล่างมีอีกด้านบนก็เป่าไปนะครับด้านล่างก็เป่าไปอีก ไม่ต้องกลัวร้อนนั่งอยู่ใน Nissan Terra ไม่ต้องกลัวร้อนจุดเสียบอ้าวแย่งกันเสียบเด็กๆอ่ะ Type C มีให้อ้าวใครใช้รุ่นใหม่ Type C มีให้รุ่นเก่าก็ยังเอาไว้นะครับ Type A ก็มีให้มือจับมีให้อ้าวพ่อก็ไปลุยคุณพ่อขับไปลุยอ้าวโยกกันไปมือจับมีมือจับตรง เสา B มีนะครับครบไหม ครบไหมพอไหมหรืออยากได้ซันรูฟนะครับเอาแบบนี้หรือเอาซันรูฟนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยผมอยากรู้ว่ะส่วนตัวผมอยากได้จอเพราะผมมองว่ามันทำอะไรได้มากกว่าซันรูฟผมมีรถที่มีซันรูฟผมก็ไม่ค่อยได้เปิดนะครับ หรือคุณอยากได้ซันรูฟลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอันนี้เผื่อจะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยบางคนอยากได้จอบางคนอยากได้ซันรูฟผมอยากดูว่าใครอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน ปิดไปสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ Nissan Terra Sport นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเป็นแบบ twin turbo เทอร์โบคู่นะครับซึ่งถ้าจะไปดูคู่แข่งในตลาดที่เป็นเทอร์โบคู่ด้วยกันเนี่ยมีแค่อีกเจ้าเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ Ford Everest นะครับแต่ Ford Everest เนี่ยเป็น 2.0 bi-turbo Nissan Terra เป็น 2.3 twin turbo นะครับส่วนคู่แข่งรุ่นอื่นเจ้าตลาดเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้เนี่ยให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรอ่ะเอาตัวเลขสเปคมากางเทียบกันทั้ง 5 รุ่นใน PPV ต้องบอกว่า Nissan Terra ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้เป็นรองใครนะครับเป็นรองแค่ Toyota อ่ะตัวใหม่เขาตัวท็อปใหม่เขาโอ้อันนั้นแรงจริง 224 แรงม้าเข้าไปแล้วนะครับ Ford อ่ะเป็นรองนะครับ 210 แรงม้ามั้งสำหรับ Ford Everest นะครับนอกเหนือจากนั้นอีก 3 รุ่นเท่ากันหมดแต่อันนี้ twin turbo นะครับ twin turbo ดีอย่างไรก็คือมีแรงบิดมี boost เทอร์โบมาให้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำคุณกดคันเร่งปุ๊บโหรถพุ่งรถตืดมากนะครับคล้ายๆกับรถที่แบบไป remap มากดแล้วมันแบบ sensitive นะครับมี feel แบบ แรงบิดแบบรถกระบะแบบดึงๆหลังติดเบาะตึงๆหน่อยนะครับแล้วพอรอบกลางจนถึงปลายก็มีการ ทำงานของเทอร์โบอีกตัวมันก็ช่วยให้มีกำลังนะครับในรอบกลางจังหวะเร่งแซงแรงต่างมันก็ทำได้ทันใจมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบเดี่ยวต้องรอ boost มาตั้งแต่ต้นถ้า boost มามันถึงจะดึงนะครับถ้า boost ยังไม่มาหรือว่ารอบมันเหี่ยวลงมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ดึงมันต้องใช้การ change เกียร์เข้ามาช่วยนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นอัตโนมัติ7 speed นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของตัวเกียร์ผมไปลองมาแล้วต้องบอกว่าประทับใจนะครับโอเคอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะครับอาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันที่สุดแต่ความกลมกล่อมความพอดีมันไปได้ลุยได้นะครับเร่งแซงได้ทันใจนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ค่อนข้างที่จะ เซตอัตราทดมาดีนะครับลงตัวเปลี่ยนเกียร์ smooth นุ่มนวลดีไม่กระตึกกระตักไม่กระโชกโฮกฮากมากเกินไปนะครับจังหวะเร่งแซงเนี่ยผมชอบเฉียบนะครับเฉียบขาดเลยและถ้านำไปดูในส่วนของราคาเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ twin turbo ด้วยกันนะคุณไปดูเลย Ford Everest เครื่องยนต์ที่เป็น 2.0 bi-turbo ราคาเท่าไหร่ รุ่นเริ่มต้นที่เป็น 2.0 bi-turbo ราคาเท่าไหร่แต่ Nissan Terra อันนี้เป็น twin turbo 1,555,000 บาทเท่านั้นเห็นไหมมันไม่คุ้มตรงไหนอ่ะมันโคตรจะคุ้มและนี่คือรายละเอียดภาพรวมของ Nissan Terra Sport ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมก็มอง ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วในกลุ่มรถที่เป็นแบบ PPV นะ คุณซื้อ Nissan Terra Sport ซึ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,555,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณเอาราคานี้เนี่ยไปซื้อแบรนด์คู่แข่งอ่ะหรือว่าซื้อเจ้าตลาดอ่ะคุณได้แค่รุ่นกลางด้วยซ้ำหรือบางทีแบบโอ้โหรุ่นแบบเครื่องยนต์แบบตัวรองเลยนะครับ ไม่ได้แบบตัวท็อปแบบนี้นะ อันนี้ตัวท็อปแล้วยังมีของแต่งอีก 22 รายการนะ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเลยก็ว่าได้ของตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อโอ้โหครบครันหมดฟีเจอร์ อย่างที่ได้นำเสนอไปนะครับ มันครบครันมันไม่มีจุดไหนที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอ่ะหรือว่ามันขาดไปนะครับ ถ้าขาดไปก็จุดเดียวเดี๋ยวคุณก็มาแย้งผม Adaptive Cruise Control ไม่มีไงอันนั้นผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ มันไม่มีแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องสำคัญขนาดนั้นนะ เพราะว่าจุดอื่น ๆ ที่ให้มามันกลบมันบดบังความไม่มี Adaptive Cruise Control ตรงนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ มันคุ้มจริง ๆ ถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ แต่อีก 2 ปัจจัยที่ทำให้ Nissan Terra Sport ขายไม่ดีอ่ะอันนี้แถมให้นะครับ ผมว่าในเรื่องของดีไซน์ อันเนี้ยส่วนตัวที่ได้ไปพูดคุยกับพี่ๆนักข่าวท่านอื่น รวมไปถึง PR ฝ่ายการตลาดของทางนิสสันเองที่ไปออกทริปกับเรามานะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่มี feedback ไหมว่าทำไมรถพี่มันขายไม่ดี ลูกค้าอยากให้ปรับตรงไหนมีcomplain เรื่องอะไรมาบ้าง ผมจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆ Auto Station ของเราเนี่ยได้ทราบไปด้วยกันนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของดีไซน์มันดูโบราณ บางคนไม่ชอบ บางคนชอบแบบ ล้ำสมัยไฮเทคกว่านี้ หรือแข็งแกร่งกว่านี้นะครับคือนิสสันมันจะแบบกลางๆ จะดูแข็งแกร่งก็ไม่เชิง จะดูล้ำสมัยจะดู high fashion มันก็ไม่ไป มันจะดูกลางๆอยู่โอเค ในเรื่องของดีไซน์ก็มีส่วนนะครับ แต่อันนี้มันนานาจิตตังนะครับ มันแล้วแต่รสนิยม ส่วนตัวผมไม่ได้ติดนะ ถ้ามีตังแล้วผมอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งใหญ่ ๆ นะครับ ผมก็ซื้อนะ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อแบบ ตัวท็อปในตลาดรุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งมันต่างกันแบบ 3-4 แสน ผมเอา 3-4 แสนไปซื้ออีโคคาร์อีกคันน้อยๆ มาใช้งานในเมืองเพิ่มเติม น่าจะคุ้มกว่าอีก แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเลย อันนี้ความคิดเห็น ตรงกันทุกคนนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยก็คือ ภาพลักษณ์นะครับ เหตุผลส่วนใหญ่ที่คนไม่ซื้อ Nissan Terra Sport ก็เพราะภาพลักษณ์มันดูไม่ grand ไม่ high นะครับ ความนิยมค่านิยมในสังคมมันไม่แบบได้รับการยอมรับ ผมใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าผมขับเจ้าตลาด ผมขับคุกกี้ ผมขับ Fortuner อย่างเงี้ย เฮ้ย ภาพลักษณ์มันดูแบบ เฮ้ย แม่งมีตังค์นะครับ ดู high ดูแบบ ดูน่าเกรงขามอ่ะ คือไปจอดคาราโอเกะเด็กแม่งลงมารับอ่ะนะครับ แต่ถ้าแบบเทอร่ามันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นแบบสายครอบครัว อาจจะไม่ได้ดูแบบดู grand ดู high ภาพลักษณ์ค่านิยมทางสังคมอาจจะแบบไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนกับขับแบรนด์เจ้าตลาด ซึ่งถ้าคุณไปดูแบรนด์เจ้าตลาดนะเขาปรับนู่นปรับนี่เล็กๆ น้อยๆ เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2566 ปีนั้นปีนี้คือเพิ่มจอเพิ่มสติ๊กเกอร์เปลี่ยนลายล้อใหม่นู่นนี่นั่น แต่ราคาเพิ่มทีแบบ 30,000 50,000 แต่คนก็ซื้ออยู่ดี เพราะว่าในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ ค่านิยมทางสังคมนะครับเจ้าตลาดมันติดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลยเพิ่มราคาอย่างเดียวก็ขายดีอันดับหนึ่งอยู่ดี คุณว่าจริงไหมซึ่งวันนี้เอา Nissan Terra Sport มารีวิวให้ดูเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปทดลองขับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเปิดใจนะครับ สงสารนะครับ รถดีราคาดีคุ้มค่า แต่ขายไม่ดีขายเดือนหนึ่งไม่ถึง100คัน มันน่าน้อยใจนะ หรือเพื่อนๆแบบมี budget อยากได้รถครอบครัวบางทีมองข้ามไป ไม่รู้นะครับ ไปถามเพื่อนๆเพื่อนๆบอกเฮ้ยไปเจ้าตลาดไปเจ้าตลาดนะครับ มันแพงไงอยากได้แล้วแบบมันคุ้มๆใช้งานยาวๆซื้อไปโห10 ปีใช้ไปเลยนะครับ มันคุ้มกว่านะครับ ลองเปิดใจไปลองขับดู แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันไม่เกินจริงนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ตรงกับที่ผมได้นำเสนอไปหรือไม่นะครับ ว่าทำไม Nissan Terra มันขายไม่ดีนะครับ ผมได้แจ้งไปหมดแล้ว หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติมมาใส่หน่อยมาบอกกันหน่อย เดี๋ยวทีมงานนิสสันเขาเข้าไปอ่านคอมเมนต์เข้าไปดูเขาจะได้รู้เอาไปปรับปรุงเอาไปพัฒนา นะครับรุ่นต่อๆไป Minor Change มันก็จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหรืออยากให้ราคามันถูกลงมาอีก เอาแบบรุ่นท็อป1.4 ล้านไปเลยพี่ เดี๋ยวผมซื้อคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย อันนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้มากๆจริงๆนะครับเพราะว่าเอารถมาถ่ายเนี่ยโหตากฝนไปเอารถมาค่าใช้จ่ายเดินทางค่าน้ำมันต่างๆโหมากมายนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันฟรีๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายนี้ผมมอนสเตอร์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยมันคุ้มจริงๆนะเว้ย